คุณผู้ชมคะเราไปต่อกันที่นักแสดงหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒน์นะคะที่ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องความรักสามปีกับนางเอกสาววิว วรรณรทค่ะก็บอกว่ายังแฮปปี้ดีอยู่นะคะแล้วก็ยังหวานดีอยู่ด้วยถึงแม้ว่าจะไม่ได้โพสต์รูปคู่กันเลยค่ะรวมถึงได้พูดถึงเรื่องที่ช่วงนี้นะคะเขาก็เลือกรับงานมากขึ้นด้วยค่ะ เผลอแป๊บเดียวนะคะคู่ของพระเอกหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒน์แล้วก็นางเอกสาววิว วรรณรทก็คบหาดูใจกันมาสามปีแล้วละค่ะแต่พักหลังมานี้นะคะก็กลับเห็นว่าไม่ค่อยทั้งคู่เนี่ยไม่ค่อยอวดโมเมนต์หวานในโซเชียลเหมือนแต่ก่อนนะคะจนหลายคนก็อดเป็นห่วงไม่ได้ค่ะว่าเขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าล่าสุดนะคะเจษก็ออกมาเปิดใจบอกว่าความรักกับวิว วรรณรทตอนนี้ก็ยังแฮปปี้ดีแถมยังมองว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนคลั่งรักเหมือนที่หลายคนบอกนะคะซึ่งช่วงโควิดถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยกันนะคะแต่ทั้งคู่ก็ยังเจอกันทานข้าวเติมความหวานให้กันตลอดไม่แผ่วค่ะยืนยันว่าไม่หวั่นเลขอาถรรพ์สามปีแน่นอนนะคะส่วนเรื่องที่ฝ่ายหญิงโชว์เซ็กซี่ทีลง ไอ จี นั้นก็บอกว่ายอมรับว่ามีหวงบ้างค่ะแต่ก็เคารพในพื้นที่ของกันและกันพร้อมกันนี้นะคะเจ้าตัวก็ยังถือโอกาสชี้แจงเรื่องที่มีผลงานให้เห็นทางหน้าจอน้อยลงก็เป็นเพราะว่าเริ่มเลือกงานรับแสดงเออเริ่มเลือกรับงานแสดงมากขึ้นค่ะเนื่องจากอยากจะลองบทบาทที่สดใหม่แล้วก็ไม่อยากให้คนดูเนี่ยติดภาพซ้ำๆนั่นเองไปฟังเสียงเจษกันค่ะ
ครับ กับวิวเหรอครับสนิทอยู่แล้วครับ เหรอครับ ผมไม่รู้สึกเลยครับ ก็คุณต้องไปถามเขานะผมรู้สึกว่าแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าผมแบบคลั่งรักหรือว่าเป็นคนหวานอะไรนะเขาก็บอกว่าผมเป็นคนแบบเฉยๆนิ่งๆแบบแบบชีวิตจริงกับกับโซเชียลหรือว่าอะไรเราไม่จำเป็นต้องแบบอยู่ด้วยกันแล้วก็ บอกทุกคนว่าเราอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้ครับโอ้ทริปน่าจะเป็นสักพักเลยครับเพราะว่า เราแบบเหมือนสถานการณ์ด้วยที่มันเราก็ยังไม่ชัวร์ว่าแบบเปิดหรือไม่เปิดร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ครับแล้วก็ เขาก็เปิดกล้องละครแล้วแล้วคิวตอนนี้มันเหมือนสลับกัน